สี่หนึ่งหนึ่ง สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ ตู้ สวยงาม อัพโชโอเค ผ่านครับ สี่หนึ่งสอง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ม็อบมา ผ่านครับ เอช สี่หนึ่งสาม ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อ่า อีกรอบนะครับแรงไปหน่อย ปั๊บโอเค ผ่านครับ เอช สี่หนึ่งสี่ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั๊บอ่าสวยงามผ่านครับสี่หนึ่งห้าลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หน้ากล้องครับปุ๊บโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ